ช่วงนี้นะครับบ้านเรานะครับประเทศไทยนะครับ มีเหตุการณ์ครับเกิดบ่อยๆ ครั้งคือแผ่นดินไหวครับ ซึ่งสิ่งที่ตามมาจากหลังแผ่นดินไหวก็คือสึนามินะครับ ผมแนะนำนะครับแอปแอปหนึ่งครับไว้แจ้งเตือนแผ่นดินไหวและก็สึนามินะครับแอปนั้นก็ชื่อว่า EarthquakeTMD นะครับล่าสุดนะครับเมื่อ 2 กรกฎาคมครับที่ผ่านมานะครับเกิดเหตุการณ์ครับแผ่นดินไหวใต้ทะเลนะครับแถวเกาะนิโคบาร์นะครับทางใต้ของอินเดียนะครับ ผมแนะนำเลยครับว่า การที่คุณมีแอปนี้ติดตั้งในมือถือครับมันจะได้แจ้งเตือนรู้ทันเหตุการณ์นะครับรู้ทันท่วงทีนะครับ คุณจะได้มีเวลาอพยพนะครับในการขึ้นที่สูงนะครับถ้าเกิดสึนามินะครับหรือว่าจะเกิดแผ่นดินไหวนะครับ คุณก็จะได้ไม่ไปที่จุดๆนั้นหรือว่าบริเวณนั้นก็ตามนะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งของเรวทัสกินะครับที่เปรียบเทียบไปว่า การที่เรารู้อนาคตครับก็เหมือนกับเรารู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่ครับ การที่เรารู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่เราก็แค่เตรียมร่มครับไว้ในกระเป๋าครับ ไม่ใช่ครับมัวแต่กลัวฝนจนไม่กล้าออกจากบ้านนะครับ อย่ากลัวครับในสิ่งที่ยังไม่เกิดครับ แต่พร้อมที่จะรับมือกับมันครับ นี่คือคำพูดของเรทัสกิที่เปรียบเทียบไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งครับ ติดตั้งแอปกันครับว่าเราติดตั้งกันยังไงครับไปครับ ตัวนี้คือแอป EarthquakeTMD ของผมนะครับ คือแอปแจ้งเตือนของผมที่ผมโหลดมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยครับ ไปครับ ก่อนอื่นเลยครับ ให้หาว่า App Store ตัวนี้นะครับนี่ App Store นะของผมเป็น iPhone นะครับ มันจะขึ้นคำว่า App Store นะครับ ถ้าของเพื่อนๆเป็น Android นะครับหาคำว่า Play Store ได้เลยครับ แล้วก็เข้าไปกดค้นหาเลยครับนี่นะครับ ไปที่คำว่าค้นหานะครับ ให้พิมพ์คำว่า EarthquakeTMD นะครับ นะครับกดเลยครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ครับ E นะครับ A R นะครับ นี่ครับตัวบนสุดครับ EarthquakeTMD นะครับ กดเข้ามาเลยครับ นี่ครับไอคอนจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับนี่ ตัวนี้นะครับ ผมโหลดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเปิดเลยนะครับ เปิดครับหน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีคำว่าแผ่นดินไหวและสึนามินะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูตอนในห้องของแผ่นดินไหวก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่คุณจะเห็นนะครับ นี่คือแผ่นดินไหวนะครับ เป็นเรียลไทม์นะครับ คุณจะเห็นว่าในล่าสุดนะครับ ก็ที่ประเทศเมียนมานะครับ แล้วก็ลงลงมานะครับ ก็เป็นเชียงใหม่นะครับ นี่คือตัวที่3นะครับ เป็นเกาะนิโคบาร์ที่ผมได้พูดไว้ต้นคลิปนะครับ ตัวนี้ครับนี่มันจะแจ้งเตือนเรานะครับ ว่าตรงไหนตรงไหนบ้างนะครับ ส่วนด้านสึนามินะครับคุณเห็นว่ามีประกาศสึนามิครับว่าแผนที่นะครับ แล้วก็จุดหลบภัยสึนามินะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้อที่3กันครับ นี่คือจุดหลบภัยสึนามินะครับ คุณจะเห็นว่าสีเขียวนะครับ คุณจะเห็นว่านี่เป็นจุดหลบภัยนะครับ นี่เป็นไอคอนจุดหลบภัยกันอยู่นะครับ ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับนี่ครับนี่บนเกาะพีพีก็มีนะครับ นี่แอปก็จะมีแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูตั้งค่านะครับ นี่ผมแนะนำครับให้เปิดทั้งหมดเลยนะครับ ไว้นะครับ คุณจะได้รู้เลยครับว่าตรงไหนมีแจ้งเตือนอะไรบ้างครับแผ่นดินไหวตรงไหนครับนะครับแนะนำให้เปิดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาตรงก้อนด้านขวาบนสุดครับตัว i ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับเป็นแอปของนะครับพัฒนาโดยนะครับกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวครับและกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแปลว่าตัวแอปตัวนี้ปลอดภัยนะครับ ไม่ได้เป็นมิจฉาชีพเป็นราชการเรานะครับ นี่ตัวเป็นแอปของกรมพัฒนาแผ่นดินไหวนะครับนี่นะครับ แนะนำเลยครับแอปนี้ครับนะครับ ในการติดตั้งนะครับ ผมแนะนำครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ